การสอบภาคปฏิบัติทดสอบขับรถ สำหรับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชั่วคราว ขอใหม่ โดยกรมการขนส่งทางบกได้กำหนดท่าทดสอบ รถยนต์ท่าที่ใช้ในการทดสอบมีทั้งหมด เจ็ด ท่า ท่าที่ หนึ่ง การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ท่าที่ สอง การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง ท่าที่ สาม การขับรถถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย ท่าที่ สี่ การหยุดรถและออกรถบนทางลาด ท่าที่ ห้า การกลับรถ ท่าที่ หก การขับรถเดินหน้าเข้าจอดในช่องที่เป็นมุมฉาก ท่าที่ เจ็ด การขับรถโดยปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจร โดยให้ทดสอบรวม สาม ท่าคือท่าที่ หนึ่ง และท่าที่ สอง เป็นท่าบังคับและเลือกทดสอบอีกหนึ่งท่าตามความเหมาะสมของสนามทดสอบ คำแนะนำระหว่างการเข้าทดสอบกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด และกรุณาปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด ขณะทำการทดสอบ คำเตือนผู้เข้ารับการทดสอบขับรถต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายอันเกิดขึ้น ในระหว่างที่สอบขับรถ การเข้าทดสอบของระบบ e-Driving Test หนึ่ง ลงทะเบียนทดสอบขับรถ เมื่อลงทะเบียนเข้าทดสอบเสร็จแล้ว ท่านจะได้รับบัตรสอบเพื่อใช้ในการเข้าทดสอบท่านและหนึ่งใบ ผู้เข้ารับการทดสอบต้องรักษาบัตรสอบ และต้องส่งคืนเจ้าหน้าที่เมื่อทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อย สอง การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทดสอบ ตรวจสอบความพร้อมของรถที่จะใช้ทำการทดสอบ คาดเข็มขัดนิรภัย ปรับเบาะนั่งให้เหมาะสม ปรับกระจกมองข้างและมองหลังให้ชัดเจน และเลื่อนกระจกทางด้านซ้าย และด้านขวาของรถลง พร้อมทั้งหาตำแหน่งวางบัตรสอบที่เหมาะสม เพื่อการหยิบจับ สาม การยืนยันเข้าท่าทดสอบ การเข้าทดสอบในแต่ละท่าทดสอบ ผู้ทดสอบต้องทำการยืนยัน ณ จุดยืนยันเข้าทดสอบ ด้วยการนำรถไปจอดเทียบด้านข้างจุดยืนยัน เว้นระยะห่างไม่เกิน หนึ่ง เมตร และยื่นบัตรสอบออกไปทางด้านขวามือตรงจุดยืนยันเข้าทดสอบ เพื่อให้เครื่องอ่านบัตรสอบได้ หากเครื่องสามารถอ่านบัตรสอบได้จะมีเสียงดังติ๊ด จากนั้นหน้าจอจะแสดงหมายเลขคิว พร้อมทั้งไฟสีแดงตรงด้านหลังจุดยืนยัน เข้าทดสอบจะเปลี่ยนจากไฟสีแดงที่ค้างเป็นไฟสีแดงกระพริบแสดงว่าให้ผู้เข้ารับการทดสอบขับรถเข้าท่าทดสอบได้ แต่หากหน้าจอแสดงข้อความหรือหมายเลขอื่น และไฟสีแดงตรงด้านหลังจุดยืนยันไม่เปลี่ยนเป็นไฟสีแดงกระพริบแสดงว่าท่าทดสอบยังไม่พร้อมให้เข้ารับการทดสอบ และให้ผู้ทดสอบแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสนามทดสอบทันที หากในท่าทดสอบที่กำลังจะยืนยันเข้าทดสอบ ยังมีรถคันอื่นอยู่นั้น ผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องรอให้รถคันดังกล่าว ออกให้พ้นจากท่าทดสอบนั้นก่อนแล้ว ค่อยยืนยันเข้าทดสอบตามขั้นตอน สำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางจะทำการทดสอบ ท่าที่ หนึ่ง การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ท่าที่ สอง การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง ท่าที่ สาม การขับรถถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย ท่าที่สามการขับรถถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบยืนยันเข้าทดสอบเรียบร้อยแล้ว ผู้ทดสอบขับรถเดินหน้าไปและถอยหลังเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้าย โดยตัวรถต้องไม่ชนหรือเบียดหลักใดๆในท่าทดสอบ และเมื่อจอดในช่องว่างแล้ว ด้านขวาของตัวรถ โดยกระจกมองข้าง ต้องไม่ล้ำแนวเส้นขอบทางด้านขวา ตัวรถต้องจอดในช่องว่างให้ขนานกับขอบทางหรือเสาหลักทางด้านซ้าย เมื่อผู้ทดสอบมั่นใจว่าถอยจอดรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์แล้ว ให้จอดนิ่งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อรอฟังสัญญาณเสียงว่า
ถ้าทดสอบหมายเลขสามเดินรถออกจากช่องว่างได้ค่ะ
ให้ผู้ทดสอบนำรถออกจากช่องว่างด้านซ้ายทันทีโดยการถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย จะต้องเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า และถอยหลังรวมกันไม่เกินเจ็ดครั้ง ไม่เฉี่ยวชนเสาหลักใดๆ และเมื่อตัวรถพ้นออกจากช่องว่างแล้ว ให้หยุดเพื่อรอฟังเสียงสัญญาณและไฟสัญญาณ หากผู้ทดสอบขับรถถูกต้องตามเกณฑ์และผ่านการทดสอบสัญญาณเสียงจะประกาศว่า
ถ้าทดสอบหมายเลขสามผ่านค่ะ
และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีเขียว
ถ้าทดสอบหมายเลขสามไม่ผ่านค่ะ
และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีแดง และเมื่อผู้ทดสอบได้ยินเสียงประกาศผลการทดสอบแล้ว ให้ขับรถออกจากท่าทดสอบทันที ท่าที่หนึ่งการขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบยืนยันเข้าทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ขับรถเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยหยุดรถได้เพียงครั้งเดียวณจุดที่กำหนดเท่านั้น โดยต้องไม่ขับรถปีนทางเท้าหรือเบียดขอบทางด้านซ้ายของรถ ต้องขนานขอบทางและห่างจากขอบทางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร กันชนหน้าหรือล้อหน้าสุด หรือขอบล้อสำหรับรถที่ไม่มีกันชนหน้า ต้องไม่ล้ำจุดหยุดรถข้างทางและต้องอยู่ห่างจากจุดหยุดรถนั้นไม่เกิน หนึ่ง เมตร เมื่อผู้ทดสอบมั่นใจว่าจอดรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์แล้ว ให้จอดนิ่งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อรอฟังเสียงสัญญาณและไฟสัญญาณด้านหน้าของท่าทดสอบ หากผู้ทดสอบขับรถถูกต้องตามเกณฑ์และผ่านการทดสอบสัญญาณเสียงจะประกาศว่า
ถ้าทดสอบหมายเลขหนึ่งผ่านค่ะ
และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีเขียว
ถ้าทดสอบหมายเลขหนึ่งไม่ผ่านค่ะ
และสัญญาณไฟจะแสดงเป็นสีแดง และเมื่อผู้ทดสอบได้ยินเสียงประกาศผลการทดสอบแล้ว ให้ขับรถออกจากท่าทดสอบทันที ท่าที่สองการขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบยืนยันเข้าทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ขับรถเดินหน้าทางตรงเข้าท่าทดสอบ โดยไม่หยุด หรือเครื่องยนต์ไม่ดับจนกว่าส่วนท้ายรถจะเลยเสาหลักต้นสุดท้าย แล้วขับรถถอยหลังตลอดช่องเดินรถโดยที่ตัวรถและกระจกมองข้าง ต้องไม่ชนหรือเบียดหลักทางด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อผู้ทดสอบมั่นใจว่าขับรถได้ถูกต้องตามเกณฑ์แล้ว ให้จอดนิ่งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเพื่อรอฟังเสียงสัญญาณและไฟสัญญาณ การทดสอบขับรถต้องทดสอบให้ผ่านทั้งสามท่าทดสอบ จึงจะถือว่าผ่านการทดสอบขับรถ กรณีผู้เข้ารับการทดสอบขับรถแล้ว ไม่ผ่านการทดสอบ ในท่าใดให้ทดสอบแก้ตัวเฉพาะท่าที่ไม่ผ่าน เมื่อพ้นกำหนด สาม วันนับแต่วันที่ทดสอบไม่ผ่านและต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ยื่นคำขอ สี่ รับผลการทดสอบ เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบเข้าทดสอบครบทั้งสามท่าทดสอบแล้ว ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนำบัตรสอบไปคืนให้เจ้าหน้าที่แล้ว รับผลการทดสอบ